สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง ทุกท่านครับ ถึงใกล้ครับอยู่กับพ่อกอหญ้าคือเก่า มื้อนี้เฮาก็มาปลูกมันเหมือนเดิมครับผม ฝนตกระยุดตกระยุดครับนี่แต่ว่าปลูกคือเก่าพี่น้อง ปลูกนี่ครับระยะร่องนี่1.20 เมตรครับ ระยะต้นก็60เซนครับเดี๋ยวไปเบิ่งลายขางมันพี่น้องว่ามันเลิกซำใดนะครับ ว่ามันห่างกันซำใดนี่ครับระยะ60ก็สิประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับเอามาสายๆบางเสาร์นี่ครับฝนตกพี่น้อง เช่นเคย อยู่กับอาแฉบมือเก่าครับนี่ละ <laughs> เดี๋ยวเราพักเที่ยงกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนะครับถอนเบิ่งว่ามันเลิกซำใด นี่ครับ ระยะที่เสียบลงไปนะครับจะลึกประมาณนี้ เดี๋ยวเบิ่ง นี่ครับ จะตัดท่อนพันธุ์อยู่ที่25เซนนะครับไม่เกิน25เซนแล้วก็ แต่ว่าสันบางจังหวะกับบัวเกินบัวขาด23เซนติเมตรนะครับ มันก็จะเสียบลงประมาณนี้แหละครับพี่น้อง อันนี้ปั๊บเสียบตื้นแล้วนะครับได้ซ้ำนี่พี่น้อง ถ้าปั๊บเสียบลึกมันก็จะลงลึกกว่านี้น้อยนึงนะครับ นี่ครับจะปลูกต่อลงมานี้เลย เพราะว่ามันเป็นคนละเจ้านะครับตัวนั้นก็อีกแก้วหนึ่งตัวนี้ก็อีกแก้วหนึ่ง เพิ่นวานโดลไม้ไว้นะครับวานปุ๋ยแล้วเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ ห้อยไปตามหล่องนะครับก็เลยบ่ได้ใส่เครื่องปลูกนะครับ โอ้ยห่อนพี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วก็แดดออกแดดออกแล้วก็ฝนตกครับ <laughs> ซับไปซับกันมาอยู่เบิดมือเบิดเว้นนะครับ เดี๋ยวปลูกมื้อนี้นะครับปลูกแป้งนี่เสร็จสิ้นแล้วเฮาก็น่าจะ ข้ามไปฝั่งพูนครับมีอีกแปลงครับทางกลับบ้านพอดี นี่ครับลักษณะการเตรียมดินของเพิ่นนะครับเพิ่นเตรียมดินไว้ ค่อนข้างดีนะครับ ปลูกง่ายนะครับ รถปลูกกับไปง่ายคนตามสอมกับบ่ค่อยได้สอมหลายนะครับ เนื่องจากว่าดินนี่มันบ่ค่อยมีหญ้าแล้วครับเพิ่นไถไว้ละเอียดครับดีอยู่ การเตรียมดินปลูกได้ลักษณะนี้นะครับผลงานมันออกมาก็จะค่อนข้างดีนะพี่น้อง ถ้ามันเป็นหญ้าหลายๆมันก็จะปั่นคู่บ่ได้นะครับมันจะหลากถูไถไป เสียบท่อนพันธุ์ในเฮากับบ่ดีนํครับ รถเครื่องปลูกก็ได้ เสียบลงไปเจออุปสรรคนอนเทลาดฟาดอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับสิ่งสำคัญถ้าเฮาจะใส่เครื่องปลูกนะครับเฮาก็ต้องเตรียมดินให้มันได้นะครับ บ่แม่นแต่ว่าสวนหกๆอยู่พี่น้องไปไถเทื่อเดียวเลยอยากปลูกเลยนะมันปลูกบ่ค่อยได้ดอกครับ มันบ่เป็นร่องแล้วก็มันก็บ่ซอยเสียบให้เฮาดอก แล้วก็ยางเสียบของเครื่องปลูกนะก็จะแตกดูนะครับ เนื่องจากว่ามันดันลงไป บ่ได้นะครับ ดันท่อนพันธุ์ลงไปบ่ได้ ไปเจออุปสรรคมันก็จะหลีดเจ้าของเอง ตามันเขาก็จะแตกออก เกือบเบิดนะครับ แตกมุนเบิดแหละแล้วก็เสียบบ่ลงน้ำนะครับ คนตามเสียบก็โอ้ย เลือกหมองเสียบยากคือกันล่ะครับ ถ้าเตรียมดินบ่ได้พี่น้องเว้าถึงนะครับ ถ้าเฮาสิใส่เครื่องปลูกเฮาก็ต้องเฮ็ดดินให้มันดีจักหน่อยล่ะครับ เพื่อว่า ผลงานมันออกมาก็จะดีเจ้าของสวนก็จะพอใจแน่นะครับ ก็เฮ็ดตามสมควรล่ะครับ ผมพี่น้อง คือกันล่ะครับกับอันถ้าเฮาใส่คนปลูกก็คือกันครับ ถ้าไถเปิดนาไว้ยัวหญ้าอยู่ มีแต่หญ้ามีแต่อิหยังเต็มเวลาเฮาไป ยกร่องปลูกคือกันครับ หาหม้องเสียบก็เสียบบ่ได้ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ